สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันเช่นเคย ผมจะลงเทียบให้ดูนะครับ ผมสูง 171 นะครับ มาลงดูในพันธุ์ชัยนาทนะครับ นาปรังนะครับ ว่าสูงเท่าไหร่นะครับ พี่น้องดูได้นะครับ พี่น้องสูงขนาดเอวนะครับ นาปรัง ดูได้นะครับ สวยนะครับ สวยมาก ปีนี้สูงขนาดเอวนะครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้ดูว่าลงมาดูจะอย่างนี้ข้าวจะสวยไหม มาพี่น้องดูได้นะครับ สูงเลยสะดือไปอีกนะครับ แต่ข้าวก็ไม่ล้มนะครับ ก็สวยมากข้าวแน่นนะครับ ปีนี้ นี่แหละครับ เดี๋ยวปีหน้าเราจะดำเอา ห่างประมาณ 50 เซนติเมตรต่อ 3 ต้นนะครับ เราจะดำ อยากจะดูว่าข้าวดำนาห่างๆได้ผลผลิตแค่ไหนนะครับ ส่วนปีนี้แน่นเปี้ยเลยนะครับ หว่านใช้ระบบหว่าน นี่แหละครับ มองไปก็เขียวนะครับ ก็ผลงานข้าวในทุ่งนาเขียวขจีอย่างนี้นะครับ น้ำใจก็เย็นชื่นฉ่ำมีกำลังใจนะครับ พี่น้องข้าวนาปรัง มองในลักษณะไกลแล้วก็เหมือนกับผลผลิตน้อยนะครับ แต่มองใกล้ๆเนี่ยแน่นเปี้ยเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง นาปรัง2 ไร่ก็หนึ่งไร่ก็ได้ประมาณไม่ต่ำกว่า 1,200 กิโลกรัม นี่แหละครับดูได้นะครับ พี่น้อง หากใครอยากจะทำมานาปรังก็เชิญเลยนะครับ ใช้น้ำก็ไม่เยอะนะครับ หน้าแล้งช่วงนี้ก็เดือนมีนา วันที่ 15 มีนานะครับ เป็นช่วงที่แล้งที่สุด แต่ข้าวเราก็ทนอยู่ได้นะครับ ถามว่าลงทุนเยอะไหมลงทุนสูบน้ำตลอดนะครับ ค่ำๆก็ได้ยินแต่เสียงสูบน้ำขึ้นจากคลอง ใส่ปุ๋ยก็3 ครั้ง ผมก็ได้ลงให้ดูแล้วนะครับ พี่น้องว่าข้าวสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ผลผลิตหนาแน่นขนาดไหนก็เห็นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับข้าวนาปรังพันธุ์ชัยนาทนะครับ อายุการทำแค่ 115 วัน เราก็เก็บเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ได้ 100 กับ 10 วัน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ